สวัสดีครับ วันนี้มี MacBook นะครับ สิบห้า นิ้ว เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับ เลขบอร์ดนะครับ เลขบอร์ดตัวนี้นะครับ แปดสองศูนย์ สองเก้าห้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่งห้า ขีด บี นะครับ อาการเสียนะครับก็คือเปิดติดนะครับ จอลายนะครับ แล้วก็บูตไปประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งหลอดแล้วก็รีสตาร์ทใหม่นะครับตัวนี้เป็น ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด แล้วก็ส่วน ซี พี อ่า จี พี ยู ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ จี พี ยู ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี ถ้าเป็นปี สองพันสิบสอง เนี่ย หรือ mid สองพันสิบสอง เนี่ยจะเป็น NVIDIA นะครับอาอาการนี้เนี่ยผมทำการยกตัว วี แรม นะครับ ตัวนี้ วี แรม นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็มีตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยจะมีแค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือเป็นตัว สองห้าหก เมกะไบต์ ตัวนี้เป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับ การ์ดจออยู่ข้างหลังนี้นะครับ อยู่ข้างหลังตัวนี้ ตัวนี้ผมทำการยกยกออกแล้วก็บอลวางใหม่กลับเข้าไปนะครับ ทีนี้ฟักนะครับ ฟักที่ผมใช้นะครับ อันนี้นะครับสะอาดเลยนะครับเนี่ยถ้าดูฟักนะครับ ไม่มีไม่มีคราบฟักเลยนะครับ ฟักที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นฟักหลอดนะครับ ฟักหลอดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลองสั่งมาดูนะครับ ก็ไม่แพงครับอันละหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบบาทประมาณนี้นะครับ ใช้ตัวนี้เอานะครับ ก่อนก่อนหน้าเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ เป็นกระปุกอย่างนี้นะครับ เอ็ม เทค อันนี้ก็ประมาณห้าร้อยแปดสิบนะครับ แต่ตัวนี้ใช้มันจะเหนียวนะครับ เหนียวแล้วก็พอเป่าไปเนี่ยมันก็จะเป็นคราบฟักติดเลยนะครับ ไม่ออกนะครับ ต้องใช้ต้องใช้เศษผ้าเนี่ยช่วยขัดด้วย แต่ถ้าเป็นตัวนี้เป็นฟักใสนะครับ iPhone ก็ได้นะครับ ใช้กับเครื่อง Mac ก็ได้นะครับ ล้างแล้วก็ออกเลยนะครับ ไม่ไม่เป็นคราบเหนียวนะครับ ตัวนี้ ส่วนอุณหภูมิที่ใช้เนี่ย ผมใช้อยู่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ปกติเนี่ยหัวเป่าเนี่ยผมจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ผมถอดออกก็คือเป็นหัวนี้เลยนะครับ ก็เป่าง่ายๆเลยนะครับ เป่าเป่าลงไปนะครับ แล้วก็ยกออกมาก่อน แล้วก็บอลขาวางกลับเข้าไปใหม่ ทีนี้ไอตอนบอลขา บอลขาเนี่ยผมจะใช้ตะกั่วเม็ดนะครับ ตะกั่วเม็ด ก็ใช้ตัวนี้เอานะครับ เป็นตัว preheat เอานะครับ วาง หนีบเข้าไปนะครับแล้วก็โรยตะกั่วเม็ดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ลมร้อนเป่ากลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ไม่ไม่ยากครับ ตัวนี้ก็ผมเปลี่ยนไป อ่าไม่ได้เปลี่ยนคือยกออกแล้วก็ผ่อนขาวางใหม่คือถ้าไม่หายเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับอาการของมันคือเป็นจอลายนะครับ เป็นจอจอเป็นเส้นนะครับ เผื่อผมจะลองใส่ดูนะครับว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ รุ่นนี้ถ้าถ้าลูกค้า เอ่ออยากจะให้บายพาสการ์ดจอนะครับเราก็จะ มาบายพาสในส่วนของตัว ชุดไฟเลี้ยง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อสาย ต่อลวดเอานะครับ เครื่องนี้นี่ลูกค้าก็เปลี่ยน ซิลิโคนมาแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนซิลิโคนแล้วก็ใช้ได้อยู่พักหนึ่งนะครับ น่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะครับ พอเปิด Photoshop ก็ดับทันทีนะครับ Photoshop ดับทันที ถ้าไม่หายก็อาจจะอาจจะยกชิปก่อนนะครับยกชิปแล้วก็ บอลวางใหม่นะครับถ้าถ้าเราอบเลยเนี่ย บางทีมันก็ตะกั่วมันด้านนะครับ แต่ตะกั่วเนี่ย มันใช้อุณหภูมิสูงนะครับประมาณสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบสองได้แหละครับ แล้วจะมันจะทำให้ชิปเนี่ย บวมนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตายนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าไม่อยากขยับเนี่ยยกออกเลยนะครับยกออกผ่อนขาแล้วก็วางกลับ ทีนี้ตอนยกเนี่ยมันจะใช้ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับส่วนตอนวางเนี่ยใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆก็วางแล้วนะครับก็วางติดนะครับตะกั่วล้อม โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ <coughs> กด option ดูก่อน นะครับจะเห็นว่าที่สีจอนะครับ background นะครับเป็นสีขาวนวลเลยนะครับปกติจะเป็นเส้น ปกติจะเป็นเส้นๆนะครับ ไอไอเส้นแบบที่เห็นนี้ไม่ใช่นะครับ ผมลองดู โอเคนะครับ ก็ โอเคนะครับ ใช้ได้ อันนี้คือยก วี แรม ออกนะครับ ยก วี แรม ออกแล้วก็บอลขาวางใหม่คือยกเลยนะครับ ไม่ต้องไปขยับนะครับ เพราะว่าถ้าขยับเนี่ยมันอาจจะไม่รอดนะครับ ผมก็เลยยกออกไปเลยนะครับ ยกออกเอากาวเอากาวเอาลมร้อนเป่าก่อนนะครับ แล้วก็เอากาวรอบๆตรง วี แรม ออก แล้วก็ยกออกบอลขาแล้วก็วางกลับไปเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้อีกก็ไปทำในส่วนของตัวชิปการ์ดจอนะครับ ทีเนี้ยตอนตอนมันเปิดอยู่นะครับ ผมก็จะวัดอุณหภูมิด้วยนะครับว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ โปรแกรมที่ลูกค้าใช้ก็ เนี่ยครับ ก็จะมี Photoshop แล้วก็ต้องเปิด Photoshop ไปด้วยนะครับ เปิดเพื่อให้การ์ดจอมาทำงานนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเฉยๆแล้วไปเปิด YouTube บางทีมันก็การ์ดจอไม่ทำงานนะครับ เปิด Photoshop แล้วก็เอา เนี่ยครับ ผมจะเอานี้วัดอุณหภูมิ แต่ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ไม่ก็ยังไม่ส่งงานนะครับ ก็เปิดเทสทิ้งไว้ก่อน วัดตรงนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่ สี่สิบ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะเปิด เปิด Photoshop เปิด Illustrator เปิด Lightroom แล้วก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดทิ้งไว้เนี่ย การ์ดจอมันจะ ชิปการ์ดจอเนี่ยจะทำงานเลยนะครับ เปิด YouTube ไปด้วย เปิดเพลงไปด้วย แล้วเปิดโปรแกรม Adobe ไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ อาจจะเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ตัว MacBook Pro นะครับ สิบห้า นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ